ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณ
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์
สมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
ส่องศรีวรวัฒน์หัวหน้ากลุ่มงานเทคนิคการแพทย์โรงพยาบาลนากลางจังหวัดหนองบัวลำภู เริ่มบรรจุราชการครั้งแรกวันที่ 4 กรกฎาคม 2526 และปฏิบัติหน้าที่ที่โรงพยาบาลนากลางจนถึงปัจจุบันรวมเวลาทั้งหมด 40 ปีค่ะ ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดอุดรธานี การศึกษาจบมัธยมศึกษาตอนต้นจนถึงตอนปลายจากโรงเรียนสตรีราชินูทิศจังหวัดอุดรธานี จบประกาศนียบัตรเจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์การแพทย์หลักสูตรปีที่ 1 จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ จบประกาศนียบัตรเจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์การแพทย์หลักสูตรปีที่ 2 จากคณะแพทยศาสตร์รามาธิบดี จบปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาเทคนิคการแพทย์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น จบวุฒิบัตรเฉพาะทางสาขาเทคนิคการแพทย์ชุมชนจากมหาวิทยาลัยมหิดล
แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไท
ผลงานที่ภาคภูมิใจ กลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ของเราก็เริ่มทำระบบคุณภาพมาตรฐานห้องปฏิบัติการหรือ LA นี่มาตั้งแต่ประมาณปี 2551 นะคะ และก็ได้รับการรับรองจากสภาเทคนิคการแพทย์ในครั้งแรกในปี 2552 และเราก็ร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และก็ได้รับการรับรองมาจนถึงปัจจุบัน ความภาคภูมิใจในเรื่องนี้นี่ก็คือ เมื่อไหร่ที่งานสำเร็จและก็ลุล่วงไปเนี่ยเราจะมีความรู้สึกปลาบปลื้มและก็ยินดีกันทั่วหน้ากันทุกคนเลยค่ะ ความภาคภูมิใจอีกเรื่องหนึ่งก็เห็นจะเป็นในเรื่องที่ว่าได้รับมอบหมายให้ได้รับผิดชอบงานสำคัญสำคัญอย่างเช่น ในเรื่องของการเป็นผู้ประสานคุณภาพ HA ของโรงพยาบาลในช่วงแรกๆ การได้รับมอบหมายให้เป็นผู้เยี่ยมสำรวจภายในของเครือข่ายเทคนิคการแพทย์ภายในจังหวัดหนองบัวลำภู การเป็นผู้ประเมินรพสตติดดาวทั้งของเขตของจังหวัดและก็ของระดับอำเภอ การได้รับมอบหมายงานเหล่านี้ทำให้มีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีความรู้ใหม่ๆ ให้เราได้เข้ามาศึกษาอยู่เสมอ แล้วก็ได้เดินทางออกไปพบเจอกัลยาณมิตรในที่ต่างๆ มากมายค่ะ สิ่งที่ทำให้คนประสบความสำเร็จ ถ้าเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ก็คิดว่าคงจะต้องเป็นในว่ามีความรู้ที่ทันสมัย มีการทบทวนบ่อยๆ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และก็ร่วมกันพัฒนาแก้ไขในสิ่งที่เป็นปัญหาอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็คือแบบว่า ให้มีคนเก่งในองค์กร แล้วก็มาทำงานร่วมกันอย่างจริงจังในระบบอย่างนี้นะคะ และก็อีกสิ่งหนึ่งที่คิดว่าสำคัญมากๆก็คือว่าจะทำยังไงมันถึงจะสำเร็จนะคะ ก็คงจะเป็นในเรื่องของว่า จะต้องมีความรักความผูกพันต่อกันนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ก็จะนำพามาซึ่งบรรยากาศการทำงานที่ดี ทุกคนก็จะสนุกกับงาน ก็จะทำให้เกิดผลงานดีๆขึ้นมานะคะ นั้นนะคะก็จะมีแฝงๆอยู่ว่าก็รู้สึกใจวิวๆที่จะต้องออกไปจากบ้านและก็ครอบครัวใหญ่หลังนี้ค่ะ อยู่มาตั้ง 40 ปีเนาะ ความรักความผูกพันมันมากมายจนที่เหนือที่จะบรรยายได้ ช่วงนี้คำถามที่มักจะได้ยินอยู่บ่อยๆ ก็มักจะเป็นคำว่าเกษียณแล้วจะไปอยู่ที่ไหน จะไปทำอะไร ประมาณนี้ค่ะ ก็คงต้อง บอกว่าเกษียณแล้วก็ต้องกลับไปอยู่ที่บ้าน ดูแลครอบครัวอยู่กับพี่ๆน้องๆคุณแม่ค่ะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้มีความสมดุล สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างปกติสุข และก็นานเท่าที่จะนานได้ค่ะ ชีวิตคือการเรียนรู้บนโลกใบนี้มีเพียงมิตรและผู้ให้บทเรียน
ครับสวัสดีครับ ผมยุทธพงศ์ ขันจันลา ประวัติและชีวิตการทำงานของผมครับ ประวัติ การศึกษาก็จบ ระดับมัธยมศึกษา ตอนปลายจากโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลและระดับปริญญาตรี จบจากราชภัฏเลยปี 51 ครับ สำหรับประสบการณ์ชีวิตการทำงาน ก็เข้ามาทำงานวันที่ 1 ตุลาคม 2537สำหรับประสบการณ์ชีวิตการทำงาน ก็ได้ท่านผอ.และรองผอ.แนะนำให้ครับ คือ ท่านผอ.วิทย์และผอ.พนัส ตอนนั้นก็ คนเอ็กซเรย์ก็ขาด ผมก็เลยมา อยู่เอ็กซเรย์อยู่ประมาณ 10 ปีได้ครับ ผลงานที่ภาคภูมิใจที่สุดในการปฏิบัติงานครับ ก็ มีอยู่2งานใหญ่ ๆ ที่ได้ประสบกับตัวนี้ครับ แรกก็ โควิด-19 ระบาดครับ ซึ่ง พวกผมต้องออกรับผู้ป่วยคนไข้ตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งในแต่ละเวรนั้น จะหมุนเวียนครับไม่มีเวลาพักครับ เพราะว่า ต้องรับส่งผู้ป่วยทั่วไปและผู้ป่วยฉุกเฉินประกอบกับผู้ป่วยโควิดอีกครับ การที่จะรับผู้ป่วยโควิดนั้น ต้องไปตามท้องไร่ท้องนา คือ ที่หมายเนี่ยยังไม่ชัดเจนเราต้องไปตามกับ เจ้าที่รพสตและอสมครับ ไปรับแล้วก็มาตรวจแล้วก็ไปส่งซึ่งมันก็เป็นภาระ หนักอยู่นะครับเพราะว่าคนของเราก็มีจำกัดแต่งานมันเพิ่มมาหนักกว่าเดิมอันนี้ก็รู้สึก ภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาส ช่วยเหลือประชาชนครับ อันที่สองก็เหตุการณ์ กราดยิงที่ อุทัยสวรรค์ครับวันนั้น ก็ประมาณเวลาก็เที่ยงนะครับ คนก็ รับทานอาหารส่วนที่เหลือก็ อยู่ในบริเวณโรงพยาบาลนะครับพอเหตุเกิดปั๊บ พวกผมก็เตรียมรถเพื่อจะไปออกรับผู้ป่วย ที่ได้รับ จากการทำร้ายร่างกายคือถูกยิงครับ ผมก็เตรียมพร้อมที่จะไปแต่เหตุการณ์มันยังไม่สงบก็ออกไปไม่ได้ต้องรออีกระยะครับ กว่าจะเสร็จก็ประมาณบ่าย 3 โมงครับ รับมาโรงพยาบาลมีการส่งต่อไปที่โรงพยาบาลที่มีศักยภาพที่เหนือกว่าครับ ก็จะเสร็จก็กินเวลาไปหลายชั่วโมงครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ภาคภูมิใจอีกประการครับสิ่งที่ภาคภูมิใจในหลังเกษียณอายุราชการนะครับ สิ่งที่ ผมลืมไม่ได้ก็คือ ได้ใช้ชีวิตอยู่โรงพยาบาลนากลาง 29 ปีครับก็ เสมือนว่าโรงพยาบาลนากลางนั้น เป็นบ้านหลังหนึ่งของผม ทำอะไรก็ต้องมีการวางแผนในการดำเนินชีวิตครับ ถ้าไม่มีการวางแผนก็คงจะเยี่ยมยากในการดำเนินชีวิตครับผมก็มีแค่นี้ครับขอบคุณครับ ความเสี่ยงนั้น ก็มีทุกหน่วยงานและต้องมีความเสี่ยง ถ้า งานใดไม่มีความเสี่ยงงานนั้นย่อมไม่มีความก้าวหน้า หากคุณคิดจะก้าวหน้าคุณต้องกล้าเผชิญหน้ากับความเสี่ยงขอบคุณครับ